ตัว
มาแล้ว
อันนี้ให้แค่เจ็ด
ปุ่มอืม
เดี๋ยวลองนี่ดูอีกทีหนึงเอาแม่ง
สีสีทองโอ้มันใหญ่เหมือนกันมันใหญ่จังเนาะ
กินทีกี่ตัวพี่
ตัวผู้นะ ตัวผู้ ให้กินเจ็ดตัวอยู่
กินลูกเจี๊ยบวันละเจ็ดตัวครับ อินทรีทอง เพศผู้
ผู้นะอืม
ผัดขนเนี่ย
ใช่
นี่ไม่ต้องฉีกนะกลืน <laughs> ทั้งไข่แดง
ซื้อมาเยอะ
สวยๆแล้วนี่พ่อแม่ครับ
ใช่ ทานซาเนียร้อย
อะไรนะพญาอีแร้ง
คิง เออพญาไอราชาอีแรง
ราชาอีแร้งคิงมูเจอร์
ใช่คิงเจอร์
ราชาอีแร้ง
ตัวผู้หายากยาก
โอ้โหมันร้องอะไรขนาดนี้เลยเนะขอถ่ายหน่อยหนู
เหนื่อยนู่นลงมาแล้วหิวฝั่งนู้นเลยพี่ที่ท้องอ่ะ อืมลงทีเป็นไงเสียง
โอ้โหย น่าจะถ่ายตอนลงมาตกใจ
ตัวนี้ตัวนี้อายุดีสุด
อุ้ยมันใหญ่กว่าอะมันใหญ่จังอะพี่
ใหญ่นะเท่าอินทรีทองอ่ะ เท่ากันเลย
ตอนแรกผมดูมันเหมือนไม่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> อันนี้ชื่อเต็มเขาเรียกอะไรนะไอ้
วอลวีเกอร์
โอ้โหยมันกินกี่ตัวนะพี่พงษ์
หมดแล้วอ่ะ
กินเร็วนะ
มันกลืนไปเลยอะ
พยายามคุมน้ำหนักมันคุมอาหารอยู่
นี่ไม่ต้องฉีกครับ คำเดียว
ตรงกระถางนี่ทำเนี้ย
ตรงไหนพี่
เล่นบ้านเราได้สบายเลย
ใช่ใช่
เออโอ้ย
แล้วแรงเยอะ
นี่เหรอไม่หนักอ่ะ
นักสิ
ตัวผู้น่ากลัวกว่าตัวเมีย บีบเจ็บที่หายและเร็วด้วย
ใช่พี่อืมบีบเลยว่ะเนี่ยใหญ่แน่
แต่น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะ มันเหมือนเหมือนแม่มันตัวเนี้ย แม่ก็ตัวใหญ่อย่างเงี้ยแต่น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะ
รู้สึกอย่างนี้ผมว่าเยอะแล้วเนี่ย มันตึงมือกว่าตัวที่ผมมาถือก็ไอเจ๊สวนสัตว์อย่างเงี้ยหรือผมไม่ได้ถือนานแล้ว
โอ้ยตัวนั้นจะห้าโลกว่าแล้วอ่ะ นี่สาม
อินซีมงกุฎเพศเมีย พอแล้วนะ